สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี FC ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิดสุผู้สุคนนะครับ พี่น้องครับ นี่คือพระใหญ่นะครับ นี่คือพระใหญ่นะครับ ที่อำเภอเขื่องในนะครับ พุทธสถานคลองราช 60 ปีนะครับ นี่คือพระใหญ่ที่งดงามแฮงนะครับ คันพี่น้องจะเดินทางจากอำเภอเมืองไปทางจังหวัดยโสธรนะครับ โดยผ่านอำเภอเขื่องในนะครับ ก่อนถึงอำเภอเขื่องในนะครับ ท่านก็จะเห็นพระใหญ่นะครับ อยู่ซ้ายมือ งามแฮงพี่น้องนะครับ ใต้องค์พระใหญ่ก็จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นสระน้ำนะครับ งดงามแฮงนะครับ พาพี่น้อง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พาพี่น้อง FC ช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนมาไหว้พระใหญ่ ก่อนเดินทางไปบ้านดอนกลอยนะครับ แม่นบ่นะครับ มื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่อำเภอยางตลาดนะครับ ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่โรงเรียนบ้านดอนกลอยนะครับ ตำบลหนองอีเฒ่าเนาะนะครับ ตำบลหนองอีเฒ่านะครับ อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้วันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ 8 พฤศจิกายนนะครับ พบกันที่โรงเรียนบ้านดอนกลอยนะครับ ตำบลหนองอีเฒ่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วนเมื่อคืนพี่น้องนะครับ ทั้งวัดหนองคูวนารามนะครับ ตำบลหนองบัวบาน อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นงานอุทิศส่วนกุศลนะครับ เป็นงานฟรีนะครับ มีเจ้าภาพจ้างไปนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งฟรีนะครับ เมื่อคืนนี้คนหลายหลายพี่น้องนะครับ คนหลายแล้วก็ม่วนแฮงนะครับ เมื่อคืนที่ อำเภอจตุรัสนะครับ วัดหนองคูวนารามนะครับ พี่น้องทั้งจตุรัสทั้งชัยภูมิกะตาฮักแฮงพี่น้องทั้งอำเภอใกล้เคียงนะครับ หรือพี่น้องทั้งจังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางมาเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนะครับ ล้นหลามอีหลีนะครับ คันเก็บบัตรคือทั้งกรุงเทพนี่บัตรละ180 บาทนี่ สงสัยสิได้3 ล้านพุ่นละเมื่อคืนนี้นะครับ <laughs> หลายอีหลีพี่น้องเมื่อคืนนี้นะครับ ที่ อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ ส่วนมาแลงนะครับเฮาก็พ้อกันเนาะนะครับ ม่วนนำกันนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วงใหญ่แสงสีเสียงอลังการอีหลีปีนี้นะครับ กะมาแลงพ้อกันนะครับ ที่โรงเรียนบ้านดอนกลอย นะครับตำบลหนองอีเฒ่านะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คือได้มาฮอดเขื่องใน จากจตุรัสไปยางตลาดคือได้อัน มาฮอดอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีมือกลองนะครับ <laughs> พอดีเมื่อคืนแล้วงาน จาก อำเภอจตุรัสนะครับถ่าย อีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วนะครับ ผมก็ตีรถกลับอุบลเลยนะครับ ตีรถกลับจังหวัดอุบลราชธานีมาถึงนี่ เช้าพอดีนะครับ ออกจากจตุรัส ประมาณกว่ารถสิออกได้เมื่อคืนนี่ประมาณเกือบตี 1อะนะครับ รถหลายหลายนะครับ รถหลายอีหลีที่ วัดหนองคูวนารามเมื่อคืนน่ะนะครับ รถหลายแล้วก็การเข้า การออกมันก็ลำบากเนาะเพราะอีหล่าลงหลายคนก็กลับนะครับ กลับพร้อมกันรถมันก็เลยติดนะครับ กว่าสิมาฮอดก็ประมาณ7 โมงนะครับเมื่อเช้านะครับฮอดอุบลเนาะนะครับ ก็ ง่วงแน่ก็จอดพักไปนำนะครับ ก็มากินข้าวกินปลานะครับ กับสาวน้ำยืนแล้วก็สิเดินทางต่อไป อำเภอยางตลาดนี่แหละเนาะนะครับ ไปโรงเรียนบ้านดอนกลอยนะครับ ตำบลหนองอีเฒ่าอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมื่อคืนเป็นจั่งใดพี่น้อง มีผู้ใดไปแหน่นะครับผู้ใดไป วัดหนองคูวนารามแหน่นะครับ ที่จตุรัสเนาะนะครับ มีผู้ใดไป เม้นเป็นบรรยากาศเมื่อคืนมาสู่พี่น้องเฮาฟังแหน่นะครับ เม้นบรรยากาศทั้ง จตุรัสเมื่อคืนให้พี่น้องเฮาฟังแหน่ใต้คลิปเด้อนะครับ ส่วน แมลงนะครับ สิมีผู้ใดไปบ่เนาะนะครับไม่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ สิมีผู้ใดไปบ่เนาะนะครับ ที่โรงเรียนบ้านดอนกลอยนะครับ ตำบลหนองอีเฒ่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ สิมีผู้ใดไปก็เม้นส่งข่าวไว้แน่นะครับ ใต้คลิปนะครับ ก็พามากราบพระใหญ่ก่อนเดินทางนะครับ พามากราบพระใหญ่ขอพรก่อนเดินทางตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ทริปนี้ก็หลายมื้ออีกคือกันเนาะนะครับ กว่าจะกลับมาทางอำเภอเขื่องในนะครับ ก็เดี๋ยวสิไล่บุกงานให้ฟังเนาะนะครับ กว่าสิกลับมาเขื่องในนี่ก็มื้อนี้วันที่ 8 นะครับ อยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนกลอย ตำบลหนองอีเฒ่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันที่ 9 นะครับ อยู่บ้านโนนศิลา ตำบลโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ โอ้ สงสัยสิได้ไปกินข้าวกับอันน้องชายนะครับ อยู่หนองบัวลำภูนะครับ อยู่แถวๆ โนนสังนี่แหละเนาะนะครับ นี่เป็นนักจัดรายการที่เคยมาอยู่นำนะครับ ซุมื้อนี้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีไปแล้วนะครับ มาจัดรายการอยู่นำผมพักหนึ่ง เพิ่นก็เลยไปเฮ็ดงานเมืองนอกนะครับ กลับมาซุมื้อนี้เป็นเสี่ยแล้วนะครับ เสี่ยณัฐวุฒินะครับ <laughs> แล้วก็วันที่ 10 นะครับ กลับมาขอนแก่นเด้อนะครับ บ้านโนนม่วง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันที่ 11 นะครับ บ้านโนนกอก ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรนะครับ แล้วก็วันที่ 12 กลับมาที่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนวันที่ 13 นะครับ เทศบาลตำบลห้วยเรือนะครับ เทศบาลตำบลห้วยเรือ เขื่องในอุบลนะครับ 13 อยู่อุบล อยู่เขื่องในนะครับ อยู่ใกล้ๆ พระใหญ่ที่พามากราบมาไหว้ขอพรก่อนเดินทางนะครับ นำอีหล่าอุ๋งอิ๋ง นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็พามากราบมาขอพร ผู้ใดเห็นคลิปนี้สาธุเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงนะครับ ให้แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ ให้ร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยกันสุกคนเลยนะครับ เดินทางต่อพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายนะครับ บ่มีหยังหลาย พ้อแนวใดดีนะครับ พ้อแนวใดที่หลายๆ คนบ่เคยเห็น ก็สิถ่ายให้เบิ่งไปนำ ในระหว่างที่เดินทางตามอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ้อกันอยู่โรงเรียนบ้านโนนกลอยนะครับ โรงเรียนบ้านดอนกลอยนะครับ มาแลงเนาะนะครับ ขอบคุณหลายเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ มีความสุขทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ